ตาดีชมตาดีด้วยนี้ ว้ายปลาตาดีด้วยเดี๋ยว ดักปลาเขา อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมทริปนี้เราเดินทางกลับมาตกปลากันแล้วนะก็ นะครับก็วันนี้นะครับเราเดินทางมายัง ระยองอีกแล้วนะครับวันนี้ ผมอยู่ที่มาบตาพุดนะครับจุดตกนะครับคลองพร้าวนะครับ ก็ เนื่องจากนะ เราเพิ่งมาส่งเหยื่อกันมานะตอนนี้ก็เวลาประมาณจะ8 โมงกว่าๆจะ9 โมงแล้วนะครับเนี่ย ก็พกเบ็ดมา3 คันนะก็กะว่าเจอน้ำตรงไหนแล้วก็ ตกตรงนั้นนะพอดีเราขี่ผ่านมานะครับเข้ามาเห็นตรงนี้ ผีป้ายติดก็เลยวิ่งมาดูอ๋อมันเป็นคลองนะเนี่ยเป็นคลองเนี้ย นะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะลองตกดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรเนาะนะครับ ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาผสมเหยื่อครับประกอบเบ็ดแล้วก็หวดเลยนะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะมีปลาอะไรบ้างนะเพราะว่าแต่ผมมองร่องรอยเนี่ยมีคนตกอยู่นะครับเดี๋ยวลองลุ้นกันนะครับไป ลุยครับผม
มาผสมเหยื่อกันก็เหมือนเดิมครับรำปีศาจนี่นะ
ไปก่อนเลยขึ้นสูงนะครับ
นะครับ
ตัวแรกชมตัวแรกมาแล้วอยู่ไหมเอ้ยไม่อยู่ด้วย โอ้อยู่ชมอยู่ ปลาอะไรเนี่ย ปลาสร้อยเฮ้ยปลา อะไรนะ เรียกปลานะ ปลาขาว นี่นะ แรกเรามาแล้วปลาขาว โอ้โหอย่างไวเลยนะครับ มีตัวผู้ชมมีตัวเก็บก่อน เก็บก่อน
ท่านผู้ชม ไม่มีสวิงครับงานนี้ทำยังไง มีปลาใหญ่ด้วย <laughs> งานเข้าแล้ว ทำไงอ่ะ ไม่มีสวิงอ่ะ ใหญ่ไม่เท่าไรไม่เท่าไร โอ้ปลานิ่ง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  อุ้ย ตัวสวยเลย อู้
นี่มีปลานิลท่านผู้ชม โอ้ ก็ปลาใหญ่ตอนแรกก็วิ่งจุดเลยนะวิ่งเข้าป่า อันนี้ท่านผู้ชมตัวสวยแล้วด้วย เนี่ย 4-5 นิ้วเลยครับอ้วนบัก โอ้นะครับมาแล้วนะครับมาที่หมายแรกนะครับตัวที่สองนะ โอ้ ผ่าน โอ้โหชม ปลานิลตัวสวยเลย นะนี่ปลานิลติดนิดเดียวนะเกือบหลุด โอ้โห นะ4 นิ้วเลยประมาณนี้โอ้โหปลานิลตัวสองนะ มาแล้วมาแล้วนะครับมาเรื่อยมาเรื่อยนะครับ สี่ขาบุกสี่ขาบุก <coughs> นี่นะ แถวเป็นแนวเลย นะครับ ตัวสวยกันเลยนะครับในบัวนะ สี่ขาบุกสี่ขาบุก ท่านผู้ชมผ่านไปแล้ว ครึ่งวันนะครับก็ ถือว่าสถานการณ์ดีนะครับเช้านี้เราซัดไปแล้ว2ตัว นะครับก็ มีป๋านะครับมาตกด้วยนะครับ1ท่านนะป๋าแกก็ตกประจำอยู่แถวนี้นะแกบอกว่าที่นี่จะมีปลาขาวแล้วก็ปลา นิลแล้วก็ปลาดุกเยอะนะครับส่วนปลาตะเพียนแกยังไม่เคยได้นะครับ ก็อันนี้คือข้อมูลคร่าวๆของคลองนี้นะครับก็เดี๋ยว เราลองติดตามกันต่อนะครับว่าช่วงบ่ายๆจะเป็นอย่างไรนะสักบ่าย 2 บ่าย 3ก็กลับละไปลุยต่อผม โดนเลย ใช่เกาะกัน จะเอาขึ้นไงวะเนี่ย โอ้ท่าดีชมท่าดีด้วยนี้ ว้ายปลาท่าดีด้วยเดี๋ยว มาผมเจอนี่ไปละ ไปจิกเข้ามาเนี่ย เก็บไป
เอาไว้ดักปลาเขานะ
ไงเจอสวิงเราเป็นไง
สวิงไม่ได้เอามา
สวิงเราเป็นไงนี่
ไซ
ใสสวย
เมื่อวานได้ไปไซนี้ตัวนึง
นี่ นะตัวสามชมนะโอ้โหปลาเขียวดีจริงนะเห็นไหม นี่ครับสวิงเราไทเทเป็นไงเจอมานะ ท่านผู้ชม บ่าย 2 โมงตรงได้เวลากลับบ้านแล้วเนาะมาดูผลงานนะครับ นี่นะผลงานเรานะครับ ปลานิล3ตัวแล้วก็ปลา ขาวนะ 4-5 ตัวนะ เดี๋ยว3ตัวนี้นะลอดช่างออกหมดนะเนี่ยอันนี้ก็ตัวสวยนะครับนี่นะครับก็สำหรับการมาเล่นคลองพร้าวนะครับ มาบตาพุดนะถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับผมว่าถ้าเกิดเรามีเวลาตกสักถึงเย็นเนี่ย มีแต้มเพิ่มมานอนครับก็วันนี้ได้สวยนะครับ อ้วนๆเลยนะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับ ไม่มีมากนะครับขอฝากเหยื่อรำปีศาจไว้ด้วยนะครับส่วน EP หน้าเนี่ยผมจะพาน้าๆไปตกปลา ที่ไหนตกปลาแล้วก็กดติดตามกันไว้นะครับ ทีนี้ต้องขอตัวจากลาไปก่อนแล้วเจอกันครั้งหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย